เพราะอะไรครับ เพราะท่าทีของอนุทินนั้นชัดเจน ว่ากูไม่เปิดด่าน กูยังไม่เปิดด่าน แม้กระทั่งถามว่า จะเอาไงกับกัมพูชาเนี่ยถามจริงๆอนุทินตอบอย่างนี้ ตอบดีดีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหาให้ว่าอนุทินตอบว่ายังไง ผู้สื่อข่าวถามนายกอนุทินเรื่องเขมร อนุทินบอกว่า อย่าให้พูดจากใจเลยเดี๋ยวกระทบความสัมพันธ์ <laughs> แปลว่าอะไรแปลว่าอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ อย่าให้พูดออกไปเลยเดี๋ยวกระทบความสัมพันธ์ ท่าทีของอนุทินแข็งกร้าวชัดเจนนะครับว่าไม่เปิดด่าน ไม่อยากแม้กระทั่งเจรจา เพราะฉะนั้นใช้กลไกที่ทหารทำอยู่ต่อไป อนุทินจึงบอกว่าเรื่องชายแดนเปิดด่านปิดด่าน ให้เป็นการตัดสินใจของทหารเพราะอะไรเขาพูดอย่างนี้เพราะเขารู้ว่าจุดยืนของทหารนั้นชัดเจน เข้มแข็งและแน่วแน่ ส่วนเขาเป็นฝ่ายการเมือง เขาจึงไม่อยากจะ action แบบนี้มากเพราะเดี๋ยวมันกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขาจึงบอกว่าให้ทหารดำเนินการ นี่คือความฉลาดของอนุทิน พอนักข่าวต้อนถามบอกว่าไม่พูดแล้วกัน ถ้าพูดออกมาจากใจแล้วก็กระทบความสัมพันธ์แน่ นั่นแปลว่าจุดยืนเขาชัด ยังไม่เปิดด่าน